Come with me and we will fly together
to a place where we can love forever.
Take my hand and we will see tomorrow. Only joy and no more tears or sorrow. Only joy and no more tears or sorrow.
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของอาม่า ขอให้ม่าสุขภาพแข็งแรง สวยวันสวยคืน สวยตลอด แล้วก็อยู่กับลูกให้ได้ร้อยยี่สิบปีนะคะ ลูกหลาน โอเคนะคะ
วันนี้ลูกหลานดีใจที่ได้มาวันเกิดของมาม่าซอยโกงนะครับ ขอให้มาม่าซอยโกงจงมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง เป็นที่พึ่ง เป็นที่พึ่งของลูกหลาน เป็นเสาหลักของลูกหลานนะครับ เดี๋ยวขอขอขอให้ทุกคนได้มาวันเกิดของมาม่าทุกปีอีกหลายหลายปีนะครับ ครับ
ครับขอบคุณครับ
หนูก็เป็นถือว่าเป็นลูกเป็นหลานคนหนึ่งนะอาม่านะ ก็ดีใจมาก แล้วก็ซาบซึ้งใจแทนอาม่าที่มีลูกหลานทุกคนอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วอาแจ๊คก็จัดงานให้ได้ดีมากๆ ขอให้พระคุ้มครองอาม่านะคะให้อาม่าแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานทุกๆคนนะคะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้นะวันวันวันมงคลวันเกิดอาม่า ซินแสขออวยพรอาม่าให้สุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ แล้วก็ให้ครอบครัวเนี่ยสุขสันต์เป็นพันๆปีนะ แล้วก็ขอให้เอ่อลูกหลานทุกคนอาม่าเนี่ยร่ำรวยที่สำคัญคือต้องร่ำรวยนะฮะให้ลูกหลานอาม่ารวยรวยอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยเป็นหมื่นหมื่นล้าน จะได้เอาเงินมาให้อาม่าไปเที่ยวเมืองนอกอาม่าปีนี้ไปตึงซัวไหม อ่าอาม่าบอกไปไปไว้ก่อน อาม่าคือเฮียงกั้งใหม่ ไปไปไปเฮียงกั้งไปอ่ะอ่ะเอามาอ๋อโอเคนะครับขอให้อาม่ามีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองอาม่า กระเป๋าบอกพี่ไก่ว่าถันเจ้าว่าหมาว่าเปลี่ยนเสื้อเลยไม่มีอะไร อ่าจ๋อก่อนจะมาอย่าเจ๊บวยเจ๊บวยเจ้าจ๋อใส่โคนังเลยจกหกจ๋ออาม่าจ๋อ อ๋ออาม่าบอกว่าจ๋อไอ้เกียวว่ากันหรือแปลกกูอาม่าจะเกียวต่อถึงเต้งเหรอ จ๋อ <laughs> โอเคขอเสียงปรบมือให้มาด้วยครับ
ขอบคุณอาซินแสเฮงด้วยนะคะ
In this moment filled with deep emotion, hold me.
แข็งแรงแข็งแรง ทุกคนนะ นะ ด้วยด้วยทุกคน ไปไหนปลอดภัย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yay!
That dreams come true.